รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมหนึ่งศักดิ์สุริยาผัดอ่อนอ้ายนะครับวันนี้ได้รับเกียรติเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ในการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาขีดความสามารถนะครับ ระบบข้อมูลตำบลนะครับ แบบมีส่วนร่วมตำบลเครือข่ายภายใต้ศูนย์ฝึกอบรมนะครับ กลุ่มแม่ข่ายจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปชมบรรยากาศในการจัดเตรียมงานนะครับ ว่าตอนนี้มีที่ไหนมาจากที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าพี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อทำข้อมูลวิชาการอยู่ครับผม
โอเค
ครับเตรียมงาน
แล้วพี่เดินทางมาจากที่ไหนครับนี่
จากตำบลโมโกรครับอุ้มผางครับ
โอ้โห อุ้มผางด้วย พี่เป็นไงครับ
ครับ
เดินทางมาใช้เวลากี่ชั่วโมงครับพี่
ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงครับ
โอ้โห เพลียไหมครับพี่ เพลียไหม
เหนื่อยเหมือนกันครับ
อ่าเป็นไงพี่
พอดีมันทางมันโค้งเยอะนิดหนึ่งแล้วช่วงนี้ฝนมันตกด้วย
เนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเจอกันวันงานจริงนะครับพี่ครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออไม่ทราบว่าตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับผม
อ๋อกำลังจะลงโปร
ลงโปรแกรมนะครับ
โปรแกรมครับ
โอเค ไม่ทราบว่าพี่มาจากที่ไหนนะครับ
มาจากอบเออเทศบาลตำบลวังชมพูครับ
โอเค พี่ใช้ระยะเวลาในการเอ่อเดินทางมานี่นานไหมครับกว่าจะถึงแม่สอด
เดินทาง ประมาณหกชั่วโมงครับ
หกชั่วโมงเลยนะครับเป็นไงครับ
ครับ
บรรยากาศที่นี่อากาศดีไหมครับ
ดีครับ
โอเค แล้วเดี๋ยววันจริงเดี๋ยวเราเจอกันครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่าพี่ทำอะไรอยู่ครับ
พอดีพี่กำลังทำสคริปต์วิทยากร
โอเคครับ
เออ
พี่มาจากที่ไหนล่ะครับเนี่ย
พี่มาจากอบตสมอโคนอำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ
อ๋อโอ้โหมาก็ใกล้ๆนี่เองนะครับ
ใกล้ๆนี่เองแต่ว่าเสียวมากเลยครับเพราะว่าขึ้นมานี่ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมั่นใจครับเพราะขับรถขึ้นมาเอง
อ๋อ อ๋อครับก็ก็ค่อยๆมานะครับตามทางแล้วก็เป็นไงพี่บรรยากาศที่อำเภอแม่สอด
ค่ะ โอ้โหเมื่อคืนนี่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเจอฝน
เจอฝนหลับสบาย
ค่ะเจอฝนแล้วก็หลับสบายค่ะหลับดึกนิดหน่อยแต่รู้สึกสบายใจนะคะเพราะว่ามาถึงอย่างปลอดภัย
ครับผม ครับผม นี่ความพร้อมในการจัดเตรียมงานถึงไหนแล้วครับพี่
อ่าก็เรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในแบ่งเป็นเรื่องของงานวิชาการก็เกือบครบร้อยแล้วเนี่ยเหลือแค่คู่มือวิชาการนิดหน่อย
ครับผม
นะครับแต่ส่วนของเรื่องงานบริหารจัดการก็เหลือเรื่องของสถานที่ แล้วก็คู่มือการบริหารจัดการที่กำลังเร่งพิมพ์อยู่นะครับ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะเจอกันนะครับในงานวันรวมพลคน TCNAP นะครับแล้วก็เราก็จะเจอกัน